ดีครับ ตอนนี้เรา มาทำโปรเจกต์ใหญ่อะไรอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาซื้ออุปกรณ์นะครับ หลังจากที่เรามีแต่ ไปเช่ากับไปยืมกับให้ช่างเขาทำให้นะครับ วันนี้เลยตัดสินใจซื้อเลยดีกว่านะครับเนาะ ตัดสินใจดีกว่านะครับ ก็เชื่อมยังไม่เป็นก็เดี๋ยวจะซื้อมาหัดเชื่อมนะครับ เพราะรู้สึกว่ามันจะมีโครงการใหญ่ๆไปเรื่อยๆอยู่นะครับ ซื้อไว้เป็นของของเราดีกว่าเนาะดูอะไรว่ามันคืออะไรนะครับ โอ้โห ตู้เชื่อมนะครับ ตู้เชื่อม นี่นะครับ แกะกล่องใหม่เลยนะครับ วันนี้ ได้ทั้งตู้เชื่อมนะครับ แล้วก็ได้ทั้ง ใบตัดนะครับ อุปกรณ์ ครบเซตเลยนะครับผม แทบว่าจะรับเหมาก่อสร้างได้เลยนะครับผม สงสัยเราจะต้องเปลี่ยนอาชีพใหม่แล้วนะครับ กับร้านกาแฟกกอกของเรานะครับ ถ้าไม่ขายกาแฟก็ไปหารับเหมาก่อสร้างได้เลยนะครับผม เนาะ ครับก็อันนี้ก็มาเตรียมนะครับ เตรียมซื้อของก็ จะเอาไป ทำอะไรนะครับ เรามาติดตาม รับชม ได้นะครับ ใน ช่องกาแฟกกอกนะครับ ว่าน้องนิวเขาจะมีโปรเจกต์ใหญ่อะไรอีกนะครับผมถึงกับต้องให้ผมนะครับ มาซื้อตู้เชื่อมนะครับผมเนาะ กดติดตามชมนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้ นะครับ เดี๋ยวจะเลือกซื้ออุปกรณ์ช่างก่อนนะครับ อยู่ในแผนกช่างนะครับ ตอนนี้ นะครับผมเนาะ ก็ ตู้เชื่อมได้แล้วนะครับ แล้วก็ใบตัดนะครับได้เรียบร้อย นะครับ อุปกรณ์ ก็เกือบครบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปซื้อแผ่น ผนังสำเร็จนะครับ ผมอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ มี อะไรที่เราต้อง เลือกแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์นะครับ ได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตอนนี้ จะทำเนี่ย เครื่องตัดเครื่องอะไรเนี่ยที่ของจำเป็นทั้งนั้นที่เกี่ยวกับช่างนะครับ เนาะใครสนใจนะครับ รับเหมาก่อสร้างนะครับ ของกาแฟกกอกติดต่อเข้ามาได้นะครับผมไม่ได้จำหน่ายแค่กาแฟนะครับผมแต่เรานะครับมีแผนกช่างนะครับที่จะช่วยบริการในเรื่องของซ่อมแซมบ้านนะครับ หรือต่อเติมอาคารสถานที่นะครับ หรือบริการติดตั้งแอร์นะครับเนาะเครื่องทำความเย็นนะครับ ใครสนใจก็แจ้งเข้ามาได้นะครับผมเนาะแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ บริการถึงที่นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็น ทำบ้านน็อกดาวน์ขนาดเล็กๆนะครับ หรือว่าติดตั้งแอร์ขนาด เก้าพัน บี ที ยู หรือว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ได้นะครับ กับช่างช่างเนี่ยครับช่างท็อปนะครับผมแล้วก็ก็จะมีทีมงานร่วมนะครับของอ่าทีมงานช่างตั้มแต่ส่วนใหญ่ช่างตั้มในงานล้นมือแล้วนะครับ คงทำไม่ไหวไม่ไหว ผมตอนนี้ก็เลยเดี๋ยวผมจะแข่งเลยนะครับ ผมกับ กาแฟกกอกของเราที่จะเป็นนะครับ ผมเป็น งาน งานใหม่แล้วนะครับ เป็นงานช่างนะครับเนาะ เออ ไม่ขายกาแฟแต่จะเป็นช่างแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าจะเชื่อมเหล็กติดหรือเปล่านะครับ ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ ให้กับช่องกาแฟกกอกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ไปดูเครื่องไม้เครื่องมือใหม่นะครับ ที่เรามาซื้อในวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ